อันดอกดอกหยังครับใส่ตู้หยังก่อนเดี๋ยวให้ปื้มโฆษณาซะก่อน เอาหากว่าสิโฆษณาตู้อยู่ บ่ตู้อีหยังก่อนน้ำท่วมโลกเอาเอาน้ำท่วมโลกจวด อ่าหนึ่งนาทีผ่านไป อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อโบดเอ้ย เอาสองนาทีครึ่งผ่านไป ครึ่งทางเลยเด้ออยากโซ่หยังก็โซ่เด้อ สวัสดีครับสวัสดีผู้มาใหม่เด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาสามนา ทีผ่านไป เอาอีกหนึ่งนาทีอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อ โอเค โอเค ขอบคุณอุบลปลื้มแอนโบสซาวนะครับ จากบ้านดงสีโท ต่อไปเป็นจากไหนเนาะป๋าพร้อมแล้วบ่ครับ วัชระภาพยนตร์นะครับ วัชระภาพยนตร์ก็จากบ้านดงสีโทคือกัน อันอันทีม เอฟ เจ นี่รู้สึกว่า